เริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่3 มีนาคม 2568 เนี่ยเย็นขึ้นจักน้อยเนาะฝน ตกลม <laughs> ก็ตกมีแห้งดอก มันก็เป็นมองอยู่ว่าละตกแห้ง มองบ่แห้ง มืดนั่นแหละธรรมชาติกันยังไข่อยู่สอย แก้ความหอนได้แน่เย็นขึ้นจักน้อย บรรเทาความทุกข์ทางกายได้ สภาพ ธรรมชาติของโลก แต่มันก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ฮ้อนแล้วก็ เย็นเย็นแล้วก็ฮ้อนคือเก่า <laughs> นี่แหละโลกก็เป็นแนวนี้แหละโลก มีความ ต้องเผชิญกับ สิ่งที่มายั่วยวนให้ทุกข์ จิตใจที่มีกิเลสก็หลงเพลินไป ฮ้อนก็ทุกข์ฝนตกมาเย็นก็สบาย เสพกันไปเสพกันมาอยู่ในนี้ละ ทุกข์แน่ทุกข์แน่กับธรรมชาติไป นี่แหละบ่ฮู้จักธรรมะมันก็ ไหลไปกับกระแสโลก ถ้าฮู้จักธรรมะก็อันนี้ละว่างอันนี้ละเพิ่นว่าว่าง ปล่อยว่างก็คือเข้าใจเขา โอ้มองนั้นคือตกแห้งแท้มองเฮาคือตกค้อยว่าซิ โอ้บ่ดีเพราะว่า <laughs> ยังบ่มียังว่าบ่ดีได้ตอนตก ยังว่าเขาดีกว่านะ <laughs> นี่มันบ่พอดีเห็นบ่ใจมันบ่พอดี ธรรมชาติเขาก็เหตุปัจจัยเขาพอดีเขา เฮาคือมาอยู่ในโคกขี้หินแท้คือหัวแท้ โอ้พอดีเลยครับว่าอันนี้ <laughs> มองให้เจ้าของเป็นทุกข์ ที่จริงก็พอดีหั่นแหละเห็นบ่ ตรงกุ่งต้น มีบ่มีเบอร์ไม้มีคือต้นยางหน้าอ๋อคือสร้างข่อยไม่มีเบอร์ไม้เย็นสบายนะ ปงไปคนเห็นบ่ มองใดที่ว่า อันนี้เสพแล้วมีความสุขอย่าไปอยู่ มองใดแล้วอยู่แล้วบ่เป็นทุกข์ บ่อยู่ เนี่ยคือมองในข้างนอกนะ มองข้างนอกเลยหาความสุขในใจบ่เจอ น้ำมองมาข้างในแล้วพอดีมากเลยเห็นบ่ นี่แหละทิฏฐิเห็นว่าความเห็นนะ คนเรามีความเห็นกัน ยึดถือความเห็นเจ้าของมา สมณะพราหมณ์บางพวกมันก็ยึดถือความเห็นเจ้าของเห็นบ่ ศาสนาต่างศาสนาเห็นบ่ลัทธินั้นลัทธินี้ยึดว่าเจ้าของถือ เมื่อมีทิฏฐิ ต่างคนก็ย่างต่างยึดว่าเจ้าของถือมันก็เลย ก่อวิวาทกัน ทะเลาะกันแม่นบ่ กูก็เห็นถือมึงก็เห็น ถือแม่นอยู่บ่ว่าได้เห็นบ่ หายเดียวแหละทะเลาะเดียวผัวเมีย ลงความเห็นต่างกันก็หายเดียว ชาวบ้านมาประชุมมีความเห็นต่างก็หายเดียว บ่เห็นนำ งานบุญเฮาเอาพระมาเทศน์โอ้ยบ่เห็นนำเนาะหายเดียว คนเห็นนำก็เห็นนำอันนี้ มีความเห็นทิฏฐิไปในทางเดียวกัน บุญพระเวทเฮาเอาหมอลำจ้างหมอลำใหญ่เนาะจัก 2-3 แสนผู้ใดเห็นนำอันนี้มีคนเห็นนำก็ยกมือ เห็นบ่ อันนี้คือความเห็นทิฏฐิเห็นละ ทิฏฐิมานะตัวตนนะตัวตนประกอบด้วยตัวตนความเห็นของตัวตนความเห็นของกูหั่นละ ความเห็นของกู กูเห็นในนี้สู่เห็นนำอยู่บ่ต่างคนก็เห็นนำก็ เป็นความเห็นเดียวอันเดียวกัน พุทธเจ้าอย่างว่านี่แหละทิฏฐิสมณะ พราหมณ์บางกลุ่มก็มีความเห็นของเจ้าของ เมื่อผู้อื่นบ่เห็นนำก็ว่าเจ้าของ เขาผิดนะเขาผิดแล้วบ่เห็นนำเจ้าของ ก็เลยยึดถือทิฏฐิมานะ คนเฮาทั้งหลายคือกัน ก็มีความเห็นเจ้าของมาเห็นไหมบ่ก็ยึดถือว่าเฮ็ดในนี้แหละกูถือกูถือนะ ยึดถือเจ้าปู่เจ้าตานี่ถือ ต้องทำพิธีกรรมนี่แหละถือนะผู้อื่นบ่เห็นนำก็ว่าเขาผิด พระมาสอนให้โอ้ยมาเอามาอย่างดอกไม้ธูปเทียน โอ้ยแม่นบ่พระรูปนี้คือสอนนี่นั่นน่ะความเห็นเจ้าของ บ่มีการเปิดใจที่จะรับฟังเหตุผล มันยึดถือความเห็นก็ว่าผู้อื่นผิดหมด กูถือผู้เดียวเห็นบ่ แค่นั้นได้เห็นบ่ ต้องเฮ็ดตามเฮ็ดตามเจ้าของ ผู้ใดเฮ็ดตามก็ว่า คือว่าสร้างกลุ่มลัทธิมาก็หาพรรคพวกที่เห็นนำมาหน้าเนี่ยเห็นบ่มีความเห็นก็ไปอยู่ในกลุ่มนั้น เห็นบ่ ความเห็นว่ากินเหล้ามีความสุขเขาก็ไปอยู่ในกลุ่มของ คนกินเหล้าเสพยามีความสุขก็ไปอยู่ในกลุ่มของการเสพยา ปฏิบัติธรรมมีความสุขก็มาอยู่ในเส้นทางปฏิบัติธรรม ทางบุญเห็นบ่ ก็เห็นทิฏฐิ แต่ตั้งคนก็ตั้งว่ากูถือเห็นบ่กูถือคือกัน ความเห็น ทิฏฐิมานะยึดถือ ทิฏฐุปาทานมันจะว่ายึดถือในความเห็นเจ้าของยึด เพื่อสิเห็นนั่นเรื่องก็ยากได้กูเห็นนี่กูมีความสุขเห็นบ่เขาสิเฮ็ดไปว่ากูมีความสุขได้เสพยากูมีความสุขสูง เห็นน้ำก็ยาแล้วกูไม่ได้เลย ยุ่งน้ำสูว่านะเห็นบ่ ที่จริงไม่เป็นทุกข์ ยึดถือความเห็นเจ้าของก็เป็นทุกข์ไว้แห่งละความเห็นผิด พระเจ้า ตรัสรู้ขึ้นมาเพื่อล้างทิฏฐิล้างความเห็นเจ้าของ แม้แต่มาปฏิบัติไว้เห็นเธอนี่ก็ยังยึดได้เห็นบ่ ว่าเจ้าของปฏิบัติเธอ ว่ายึดถือมันก็สิมองผู้อื่นผิดเห็นบ่ นี่แหละพระหนึ่งบางเธอปฏิบัติดีปฏิบัติเข่ง ก็ดีอยู่หั่นแหละแต่ว่ามันยึดเนี่ยนะมายึดว่าเจ้าของดีมันก็เลยไป ดูถูกผู้อื่น ว่าเขาบ่ดีท้อเจ้าของก็กลายเป็นทิฏฐิคือความยึดในความเห็นเจ้าของว่าเถอะ ทั้งที่มันก็ดีอยู่แหละแม่นบ่ การสำรวม การอยู่ในศีลในธรรม การเคร่งครัด แต่มันผิดที่ไปยึดในความดีเห็นบ่ นั่นแหละดีในผิด <laughs> มันดีอยู่แต่ว่ามันผิดในการที่ไปยึดดีดีนี่ยังให้โทษหรือหลวงปู่มั่นเพิ่นว่าล่ะ ดียังมีโทษ ดีใดไม่มีโทษดีนั้นดีเลิศนะอันนั้นดีเลิศดีเลิศคือบ่ยึดดีฮะล่ะ เฮ็ดบุญบ่ยึดบุญ ทำความดีสงเคราะห์กันบ่ยึด มันดีในใจเห็นบ่มันว่างมันวางบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนทำบุญแล้วก็ บ่เอาบุญนั่นคือละการละกิเลสและละความยึดมั่น ละความเห็นที่ว่ามีกูต้องเอาบุญเห็นบ่ทิฏฐิยึดถือตัวตน บ่ธรรมดาได้นี่บอกความเห็น ชฎิลสามพี่น้อง อุเลวะอุรุเวละกัสสปะพยากัสสปะนัตถิกัสสปะนี่พวกนี้ก็ทิฏฐิมานะแห้งเห็นบ่ ลัทธินี่เห็นบ่พระพุทธเจ้าจังปราบทิฏฐิด้วยการแสดง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะ <laughs> ต้องสยบด้วย อิทธิฤทธิ์แต่เพิ่นไม่ได้มุ่งหวังว่าแสดงให้คนศรัทธาในอิทธิฤทธิ์ แต่ทิฏฐิหลายมานะหลายนะเพิ่นเห็นว่าพวกนี้มีปัญญาอยู่แต่ว่ามันถือตัวถือตนหลาย มันยึดว่าเจ้าของนี้เป็นพระอรหันต์กูนี่เป็นพระอรหันต์ พระสมณะ โคดมนี่มันผู้ใดวะสังกโบสนี่มาเก่งวะไปอยู่ในนี่อย่างทำพญานาคทำงูไปอยู่ให้งูกัดตายเห็นวะ <laughs> พระพุทธเจ้าไปขออยู่นำนะเป็นพระเนาะ ไปเพิ่นกันผู้ไปอยู่ในถ้ำน่ะงูอ่ะให้งูกัดตายรวด ไปมาแล้วพระพุทธเจ้าไปนั่ง ปราบ งูยักษ์พญานาคเนี่ยตัวเฮา ขี้ตาเหรอเนาะ ตัวเฮาเหียนนี่แหละ เสียกให้มันสยบ มีเลือด งงแล้วบัดนี้หัว งงว่าคือปราบใดวะ ดังนั้นหั่นกันยังว่าเจ้าของนี่ โอ้ย มันบ่ท้อเฮาหั่นนะ เห็นบ่ แสดงฤทธิ์เป็นพันพุ้นเด้ เป็นพันเถือ พันกว่าเถือนี่แหละ แสดงฤทธิ์ให้ เรียกว่า อุรุเวลกัสสปะให้เห็นนะ ยังบ่ยอมปานนั้นได้ เห็นบ่ ทิฏฐิแฮงส่ำใด ขนาดแสดงฤทธิ์ให้เห็นว่ากูนี่เก่งเลยเนี่ย <laughs> ก็มียอมรับ แต่เฮานี่ว่าเพิ่นเลยเนาะ แสดงฤทธิ์เบิ่งมีโน่นนี่ โอ้ย ฟ้าวมากราบแล้วเด้ ฟ้าวมากราบขอหั้นขอนี่แล้วไม่ได้มานั่งกราบ เพื่ออิหยังได้ เพื่อต้องการ นี่ก็ความเห็นนี่ ความเห็นว่ากูสิได้จากผู้มีฤทธิ์ดลบันดาล พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์เพื่อสยบนะ เพื่อลดทิฏฐิความยึด บัดนี้จิตมันก็อ่อนลง อ่อนน้อมลง แล้วก็มันก็เปิดใจแม่นบ่ โอ้ ยอมรับ เคารพผู้นี้ละ โอ้ ผู้นี้บ่ธรรมดาละ ผู้นี้ ขอยอมว่า จงเป็นอาจารย์ของเฮา เฮายอมรับแล้ว นี่นะ บัดนี้มันยอมรับ มันก็เปิดใจแม่นบ่ เคารพ คือเฮาไปอยู่กับครูบาอาจารย์ เฮาศรัทธาเพิ่น เฮาก็เคารพเพิ่น เฮาก็ฟังธรรมเพิ่น เคารพในธรรมเพิ่น นี่ มันก็ให้ประโยชน์เจ้าของ เห็นบ่ เจ้าของก็เกิดความศรัทธา เกิดปัญญา เพราะเคารพ เพราะทิฏฐิลดลง ทิฏฐิมานะตัวตนบ่มี มีแต่การเปิดใจ เห็นบ่ ผู้ที่หลวงตา เห็นบ่ หลวงตามหาบัวไปหาหลวงปู่มั่นนะ จบมหา ป.โท 3 นะ มหาสะ จบ 3 ประโยค หลวงปู่มั่นก็ว่า เนี่ย อย่าแบกความจำมาเด้อ เอาถิ่มไว้ข้างนอกเด้อ ความว่ามหานะ <laughs> นี่บ่มีมหา มีแต่พระธรรมดาที่ศึกษาธรรมดับทุกข์ ยังมีตัวตนมาเป็นนั่นเป็นนี่ นะ มาเป็นพระก็มีแม้นเป็นพระ เป็นชี เป็นแม่ เป็นลูกก็มีแม้น <laughs> ให้ลด ให้เอาออก สมมุติโลก ทิฏฐิมานะตัวกู กูเป็นแม่มึงนี่ เอาออก <laughs> นี่แหละ ความรู้ความจำ กูเป็นมหา กูเป็นด็อกเตอร์ กูเป็นครูได้ สิมาฟังธรรมะ พระจบอีหยังมา นี่มานะทิฏฐิ เห็นอยู่บ่ มันเลยบ่เกิดประโยชน์นะ เห็นบ่ จังว่าบ่ธรรมดาได้ทิฏฐิมานะ ความเป็นตัวตน ยังครูนี่ เพราะว่าครูนี่มักแต่สอนผู้อื่นน่ะนะเนาะ ครูนี่สอนผู้อื่นน่ะ บ่ การที่ว่ามาฟังผู้อื่นสอนเนี่ย <laughs> คือว่ามันตัวตูตัวกูนะ มันเอ๊ะว่า ถ้าครู ถ้าว่าจบสูงๆเนี่ย ทางโลกเขาก็ว่าด็อกเตอร์เนาะ อันนี้นะ ถ้าเป็นพระเป็นด็อกเตอร์นี่ ฟังอยู่ เป็นมหานี่ฟังอยู่ แต่พระหยัง พระธุดงค์อยู่ในป่านี่มาสอนอีหยัง เพราะว่า นี่หลวงตาเพิ่นก็เลยนี่แหละเพิ่นลดทิฏฐิมานะได้มันก็เลยฟังครูบาอาจารย์ได้เห็นบ่เชื่อปฏิบัติตาม เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็มีเมตตาให้เราเรียนรู้ธรรมะพุทธเจ้า สอนดับทุกข์ มันต่างกันความจริงกับความจำมันต่างกัน ชีวิตเราประสบกับความจริงอยู่ ว่ามันเป็นทุกข์เพราะอีหยังนะเฮาบ่น้อมมาพิจารณา มาเรียนรู้ธรรมะกับว่าทุกข์เพราะอีหยังเหตุของทุกข์อีหยังก็ฮู้ได้บัดนี้ก็ แต่ว่าไม่ได้น้อมมาปฏิบัติมันก็เลยบ่เกิดผล ขันธ์ห้ารูปนามบ่แม่นเฮา ก็บ่ฮู้ ฮู้ในความจำนั่นล่ะฮู้อยู่แต่ว่าเวลาเขาด่ามาเนี่ยบ่ฮู้ว่า อุปทานกันก็คือการยึดในความโกรธนั่นแหละ คือยึด ว่าตัวกูนั่นแหละคืออุปทานขันธ์คือความทุกข์บ่ฮู้เห็นบ่ แต่ฮู้ในตำรานี่ฮู้ในความจำนี่ว่า โกรธนี่เป็นกิเลสโกรธนี่เป็นทุกข์ นี่เพื่อก็ฮู้แม่นบ่ <laughs> ทุกข์นี่ไม่ดีโกรธนี่ไม่ดีแม่นบ่ฮู้กัน เพราะโกรธขึ้นมาแต่ละคนก็เป็นทุกข์ แต่มีการพิจารณาเพื่อละความโกรธอยู่บ่ล่ะ ยังมีเห็นได้บ่ว่า บ่น้อมมาพิจารณานะบ่มีการเจริญสติพิจารณาอันนี้แหละตัวปฏิบัติ ประสบการณ์นี่แหละคือ สิ่งที่จะกระตุ้นให้เราได้เห็นความจริง นี่แม้นไปอ่านในตำรับตำราความจริง ความจำกับความจริงจังว่ามันต่างกัน ปริยัติกับการปฏิบัติก็ต่างกันเห็นบ่แต่ก็อาศัย ความจำนั่นล่ะอาศัยปริยัติเห็นบ่เราต้องเรียนรู้แม่นบ่ ก็ขาดไม่ได้คือกันล่ะปริยัติก็ดีเรียนรู้ พระธรรมคำสอนเพิ่นเพื่อว่าที่นำมาปฏิบัตินั่นล่ะ ว่าจำซื่อๆมามันก็บ่ได้เกิดประโยชน์ คิดเบิ่งเอาเห็นบ่มหาก็ยังสิกขาลาเพศ ไปเอาเมียเอาโคได้เห็นอยู่บ่ <laughs> แล้วหูในความจำ หูความจริงหูในกายใจเจ้าของว่าแม่นเฮาแล้ว สิหาเหยื่อหยังสิหากามหยังแม่นบ่พระพุทธเจ้าก็สอนว่าให้ละกามเพื่อความพ้นทุกข์ให้ ไปเอา กายเน่าๆนะมากอดมาหอมเฮ็ดหยังมันทุกข์ <laughs> เห็นบ่ล่ะ นี่แต่ของบูดของเน่า มันไปดมขี้ว่าง่ายๆกันเนาะนอนดมขี้กันอยู่ ของเน่าของเหม็น สภาพมันหลงกันเนี่ยนี่แหละเพิ่นว่าโอ้ยชื่นใจหอมแก้มหน่อยชื่นใจว่าโลก มีความสุข เอาลอกหนังก็มีด้วยแม่นบ่ลอกหนังก็ มันก็มีหนัง เลือดเนื้อ <laughs> กระดูกขึ้นข้าวเห็นมั้ยบ่ เคยเห็นคนตายอยู่บ่ฮะ เห็นเลือดขาวเหม็นคาวอีหลีได้เลือดคนนี่ ประสบอุบัติเหตุนี่ลงไปเบิ่งรถสดๆเลือดโอ้ยขึ้นแห้งความหดขึ้นหมาขึ้นควายเอ๊ะ เลือดคนนะ ขึ้นตัวนะ มีสันละอาบน้ำคู่มือบ่แม่นบ่ หมามันยังไม่ได้อาบน้ำคู่มือบักจ่อยมันอาบจากเถือเห็นบ่ มันยังไม่ได้เหม็นปานคนได้ ปีนึงมันอาบจากเถือบักจ่อยแล้ว ของเฮาบัดอาบคู่มือก็ยังเหม็นคู่มืออยู่บักคน เสื้อผ้ามาเสื้อกันยังเป็นสกปรก คิดเบิ่งเอาร่างกายคนนี่โอ้เหม็น ว่าเจ้าของหอมเจ้าของงาม ส่องกระจกก็ยิ้มโอ้ยเฮาคืองามแท้ว่า หลงเพลิดเพลิน มีแต่คนมามักเฮา กุ้มใจเอ๊ะว่าเจ้าของงามโพด หลง ชีวิตมันก็นี่แหละ ความเห็นเห็นไหมว่าความเห็น ทิฏฐิก็คือความเห็น อุปาทานก็ยึดเข้าในความเห็นอีกเห็นไหม มันไม่มีการแก้ความเห็น อย่างว่าสัมมาทิฏฐินี่แหละคือตัวปัญญา ตัวสำคัญเลยในมรรคมีองค์แปดนี่สัมมาทิฏฐิเนี่ย คือตัวปัญญาเนาะความเห็นที่มันถูกต้องมันก็เปลี่ยนแปลงความเห็นเฮาได้เห็นเนาะ แล้วก็ เมื่อมีความเห็นถึงการปฏิบัติมันก็เถอะแหละเริ่มต้นด้วยความเห็น หมายถึงหัวหอกนะคือหัวธนูมันหัวแหลมๆ <laughs> มันสินำหน้าไปก่อนนำพา เห็นปะลูกธนูลูกศร เนี่ยสิมีปลายแหลมๆมันนั่นแหละหัวแหลมๆมันแหละเรียกว่าสัมมาทิฏฐิตัวนำ มันเอามาเป็นข้อแรกอะสร้างความเห็นให้ถูกต้องก่อน แล้วเราก็สิเดินไปตาม ทางที่ถูกต้อง มีความเห็นว่าทุกข์เป็นย้อนหยังเห็นบ่ก็เห็นความเห็นก็เห็นในอริยสัจนั่นแหละ เห็นว่าทุกข์นี่เป็นเพราะมายึดว่าตัวเฮาเนี่ย เห็นเหตุของทุกข์ว่าถ้าหมดเฮามันก็บ่ทุกข์เห็นเหตุว่าสิละกิเลสได้แนวใด มันทุกข์ย้อนเหตุอันนี้ละย้อนมันยึดตัวตนนี่ละ หลงสมมุตินี่ละเฮาเป็นคนนี่ละเป็นคนบ่พอยังเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจ มาบวชเป็นพระก็ว่า กูเป็นพระเห็นบ่มันหลงสมมุตินี่ เนี่ยต้องละความยึดมั่นในความเปลี่ยน แต่สมมุติโลก ก็ใช้สมมุติโลกอยู่นำกันเพื่อสงเคราะห์กัน แม้นว่า มีแม้นตัวตนแล้วก็บ่สนใจสมมุติโลกบ่รู้จักระเบียบสังคม มันก็ต้องอยู่ในสังคมแบบเข้าใจ เหมือนบอกจัดระเบียบสังคมให้มัน เกิดการศึกษาเรียนรู้ในระเบียบวัดอะไรเนี่ยนะก็ต้องรู้จัก เคารพโอ้เฮาสิเข้าใจเลยว่าการเคารพนอบน้อมเป็นการลด ทิฏฐิมานะหั่นล่ะ ตามสังคม แม่นกราบพระว่าเพิ่นสิสูงสิส่งกว่ามีแม่นก็เป็นการ ละกิเลสเจ้าของ ตาม ตาม การศึกษาในใจเฮานี่เฮาสิเข้าใจไปเฮามีนี่แม่นว่ากราบเพราะว่าเขาเพิ่นสูงส่งเพิ่นดีนี่แต่ว่าเป็นการศึกษาใจเจ้าของเด้อประพฤติไปนี่มันเป็นการศึกษาใจอะนะเนี่ยมันเป็นตัว กระตุ้นให้เฮานี่ละกิเลสเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในนี้ เกิดบุญก็ได้คือกันนั่นแหละแต่ว่าบางคนไม่เข้าใจในการมากราบมาไหว้เพื่อละ กิเลสเพื่อละขันธ์นั่นแหละเพื่อจิตวางนั่นแหละ นี่คือหลวงพ่อเพิ่นสอนเห็นบ่กราบก็ไม่มีเรากราบนะเห็นบ่ กราบด้วยจิตว่าง ฉะนั้นกราบบ่มีเรากราบนั่นล่ะจิตนั่นล่ะเข้าถึงพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระธรรมพระสงฆ์ จิตที่ว่างนั่นล่ะเห็นบ่ ฝึกจิตว่างอะไรนี่ล่ะ นั่นว่ามีบุญได้มากราบพระมีบุญได้มาบวช มีบุญได้ไปอินเดีย <laughs> นี่แม่นน่ะ มีบุญเพราะเข้าใจในธรรมบุญใหญ่ บุญเพราะเกิดสัมมาทิฏฐิ ตัวนี้แหละมันเลยเฮ็ดให้เฮานี่ได้ประพฤติตนชอบเนาะปฏิบัติชอบปฏิบัติถือ ถือก็คือใจมันก็เบาลงนั่นล่ะ องค์กรวัดจึงเป็นองค์กรที่สำคัญนะโรงเรียน เปรียบเสมือนการสอนนั่นแหละ คือโรงเรียนมันเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร สัตว์โลก มันไปนำกรรม เราต้องได้รับกรรมของเราที่สร้างมา นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีเห็นปะ แรงพายุ ก็ดับไปแรงกรรมนี่ หนีบ่พ้นเจ้าสิไปอยู่ไส เจ้าก็หนีบ่พ้นกรรมที่เจ้าของสร้างแม้มาบวชเป็นพระอรหันต์ก็ยังบ่พ้นกรรมเห็นบ่ พระโมคคัลลานะก็ยังถือทุบกระดูก ตายเห็นบ่ นี่กรรมมีผลได้เป็นพระอรหันต์ก็ได้ เจ้าของมันโอ้ยพ้นเวียนพ้นกรรมได้เด้ออยู่ยังมีกิเลสหนาอยู่สร้างกรรมอยู่คู่มือมันละพ้นได้กรรมการพ้นกรรมก็คือการเข้าใจกรรม โดยที่บ่มีเฮายึดในกรรมมาล่ะเห็นบ่ <laughs> คือมันเป็นธรรมมาล่ะ ง่ายๆ ถ้าเข้าใจธรรมเนี่ยก็อยู่กับธรรมชาติที่ เป็นกรรมไปนี่แหละคือว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเห็นบ่เฮายังต้องอาศัยว่าเฮายังเป็นสัตว์โลกเฮาก็ต้องเป็นไปตามกรรมที่เฮาสร้างมาแน่ ในชีวิตนี่มันมีปัญญาคือสมาธิที่เกิดเห็นบ่มันก็อยู่กับธรรมชาติ ที่ผลของกรรมส่งผลมาด้วยบ่ทุกข์นั่นแหละ เข้าใจว่ามันเป็น กรรมที่เฮาเฮ็ดมาทั้งหมดเด้อเข้าใจเข้าใจ ทำความดีไว้บัดนี้สร้างหนุนนำกรรมดี ศึกษาธรรมะละวางในการกระทำคือว่านี่แหละเห็นบ่ทำดีบ่ยึดดี ว่ายึดดีก็คือกรรมนั่นล่ะ ทำกรรมก็ต้องได้รับกรรมเห็นเนาะ แต่ถ้ามองเป็นธรรมมันบ่มีตัวตนมายึด แต่เหมือนกิเลสมันบ่ยอมคือว่าหั่นล่ะ มันต้องเอา เห็นบ่ เพราะว่ามันยังบ่บรรลุ มันก็ต้องมีกิเลส แต่ว่าจิตมันสิพัฒนาขึ้นในการปล่อยวางอะนะ นี่แหละ เพิ่นจั่งว่ามาคุยธรรมะสนทนาธรรมกัน อย่าไปคุยเรื่องกิเลส เรื่องโลภโกรธหลง มันบ่เป็นไปในการคลายความกำหนัด บ่เป็นไปในการละอะนะ มีแต่การเพิ่ม เห็นบ่ คุยเรื่องโลก เรื่องใดดีมีเป็นในโลก ชาวโลกเขาอะคุยแต่เรื่องหยัง เห็นบ่ มันว่าให้ฟังธรรม สนทนาธรรมแล้ว เว้ามีเปลี่ยน เห็นบ่ แล้วเว้านินทา ยายนั้นเป็นแนวใด ลูกเผยจะเป็นแนวใดโลด โอ้ย ญาติกันเว้าโลด หรือแม้แต่เว้าพื้นครูบาอาจารย์ ครูบานั้นเป็นแนวใด แม่ชีนี่เป็นแนวใดล่ะ โอ้ จะเว้าโลดนะ <laughs> เว้าได้นินทา ได้เว้าพื้นคนนี้ อันนั้น ให้เว้าธรรมะปล่อยวาง เห็นทุกข์จะว่าย้าย ระลึกถึงความตายอยู่บ่ มื้ออื่นเจ้าสิตายเนี่ย เจ้าระลึกอยู่บ่ โอ้ย แล้วแหละ เพราะว่า ไปคิดเฮ็ดหยัง ต้องไปคิดความตายนะ วันนี้เนี่ย เพิ่นว่ากัน มันเป็นทุกข์ ให้หาความสุขในปัจจุบันนี่ <laughs> ก็ระลึกถึงความตายหั่นล่ะ ก็คือปล่อยวาง ก็คือความสงบ ก็คือความสุข คือความเข้าใจชีวิตเนาะ ที่เกิดมาต้องตาย อันนี้นี่มันนั่นแหละ ความเห็น เห็นอยู่บ่ เฮาเปลี่ยนแปลงความเห็นผู้อื่นนี่ยาก พระเจ้าว่า โอ้ ยากเด้อ สิมาเปลี่ยนแปลงความเห็นเขา เขาต้องมีปัญญาอีหลี เห็นบ่ ก็คือมาฟังธรรม หนึ่งต้องมาฟังธรรม ได้รับสื่อ คือสุตตมยปัญญาแหละ ปัญญาเกิดจากการฟัง หลวงพ่อว่าเมื่อใดเมื่อคืนนี่ ต้องอาศัยการฟังที่จะเกิดปัญญา เห็นบ่ ฟังธรรม จินตามยปัญญาก็อาศัยความคิด คิดไป คิดตามที่ฟังมา พิจารณาตามที่เพิ่นคิด คิดไปคิดมา มันก็มาภาวนาแหละบัดนี้ ภาวนามยปัญญา คือการพิจารณาตัวเจ้าของ มีสติ มีสติเห็นรูป เห็นเสียง เห็นกลิ่น เห็นรส บ่มีเฮา เผชิญตรงๆ ต่อสิ่งกระทบ ใช้ปัญญา เห็นบ่ ก็คือภาวนาแหละ ภาวนาว่า อย่าหาเรื่อง ทุกข์มีเพราะมีเฮา ทุกข์หมดเพราะหมดเรา เดี๋ยว ทุกข์มีเพราะมีเรื่อง ทุกข์มีเพราะมีกู ทุกข์มีเพราะมีกรรม เห็นบ่ <laughs> มีกรรมเพราะมีกู เดี๋ยว มีกูพอใจบ่พอใจ มีกรรม เห็นบ่ ผลของกรรมก็คือ สุขทุกข์หั่นเด้ วิบาก ไปเห็นอยู่ แม่นบ่ นั่นล่ะกรรม เฮาพอใจหยัง นั่นล่ะผลของกรรม เฮ็ดให้เฮาสุข มีแม้นว่าทำบาปได้ ทำบาปกับบางคนก็หลงว่าสุขได้แม่นเนาะ แม่นบ่ กินเหล้าเนี่ยนี่มันมีความสุข เสพยาแล้ว โอ้ย เพลิน เพลินไป เคลิบเคลิ้มไป ที่จริงมันเป็นตัวกล่อมประสาทให้หลงเคลิบเคลิ้ม มีกู เห็นบ่ มีกู เคลิบเคลิ้ม มีกิเลส มีตัณหา เนี่ย มันคือความหลง เห็นบ่ สงบอีหลีมันต้องสงบจากความมีตัวตน เหมือนว่าสงบจากกิเลสนั่นแหละ พิจารณาเบิ่งอันนี้แหละ เฮาก็จะมาว่า มาฟังธรรมเพื่อให้เกิดปัญญา แม่นบ่ เกิดความเห็นที่ถูกต้อง แล้วก็นำไปคิด จินตามยปัญญา พิจารณาไป มันให้มันเกิดศรัทธา เกิดความเข้าใจในธรรม มันก็สิน้อมไปภาวนาปฏิบัติ ฟังธรรมดูๆ ใจมันก็คล้อยไปนำ เห็นบ่ มันดึงจิตดึงใจ คือว่าพิจารณาความคิดนั่นแหละ ดึงความคิด ว่าสร้างมุมมองใหม่ให้เฮานะ มาฟังธรรม เห็นบ่ เฮามุมมองเฮาคิดแต่ในโลก เห็นบ่ อยู่กับโลกก็คิด กูสิมีความสุขกับหยังนอ นะ <laughs> มามองในธรรมบัด โอ้ย มีความสุขตลอด เห็นบ่ เอาตัวกูออก แค่นั้นแหละ มีสติเท่านั้นแหละ ถ้ามันบ่มีสติ มันก็มีทุกข์ คือว่า มันก็มีกู แล้วมันแค่นี้ได้ล่ะ ทางธรรมบัด แต่วันนี้มันเข้าใจอยู่บ่ล่ะ บ่เข้าใจมันก็มีแต่กูขึ้นมาคือเก่า ไปทางโลกคือเก่า เห็นเขาได้ดีมีเป็นก็อิจฉาเขาอีก เขาได้อยู่กุฏิดีก็อิจฉาเขาอีกเนี่ย มันเป็นทางโลก ทางธรรมเลย โอ้ย อยู่ไสก็ได้ พระธุดงค์กลางกลดอยู่ในป่าก็นั่งสงบ เจริญสติสมาธิปัญญาเพิ่น ไม่มีกู กายสักแต่ว่ากาย เห็นอยู่บ่ เวทนาสักแต่ว่าเวทนา สุขทุกข์เฉยๆ ก็ไม่ใช่เราสุขทุกข์ เฉยๆ ก็ไม่มีเรา เห็นบ่ อีหยังไม่เฮ็ดให้เฮาสุข อีหยังไม่เฮ็ดให้ทุกข์ สักแต่ว่า จิตก็สักแต่ว่าจิต เห็นบ่ จิตเศร้าหมอง จิตผ่องแผ้ว เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ นี่ สุดท้ายก็ธรรม ทุกอย่างเป็นธรรมะ ก็สักแต่ว่าธรรม เห็นบ่ ฮะ บ่มีหยัง มีแต่สักแต่ว่าทั้งหมด เฮ็ดความดีไปในโลก